ส่องความหวานมิกค์ ทองระย้า กับนางเอกใหม่เจนนี่ ชยิสรา จากสายเลือดสองหัวใจ เป็นหนึ่งในละครวิกหมอชิตที่น่าดูอีกเรื่องสำหรับสายเลือดสองหัวใจ ที่พระเอกมิกค์ ทองระย้าเตรียมรับบทสุดท้าทายเป็นฝาแฝดประกบคู่กับสองนางเอกอย่างฐิสา วริธิสา และนางเอกน้องใหม่ของช่องเจ็ดเจนนี่ ชยิสรา ที่กำลังมีผลงานในละครเรื่องเกาะรักกลหัวใจ ออกอากาศอยู่ในตอนนี้ โดยล่าสุดมีการปล่อยภาพเบื้องหลังน่ารักน่ารักของหนุ่มมิกและหนึ่งในนางเอกอย่างเช่นเจนนี่ ออกมาให้แฟนๆ ได้ฟินกันล่วงหน้า งานนี้บอกเลยว่าเคมีดีงามชวนจิ้นมากๆ เชื่อว่าละครออกอากาศจริงๆ คงขึ้นแท่นเป็นอีกหนึ่งคู่จิ้นใหม่ของช่องเจ็ดสีได้ไม่ยาก สำหรับละครสายเลือดสองหัวใจ เล่าเรื่องราวของการฆาตกรรม ความรักและการสูญเสีย รังสรรค์ผลงานโดยค่ายซับเอนเตอร์เทนเมนต์ เรื่องก่อนหน้า ร้อยป่า กวาดเรตติ้งอันดับหนึ่ง ปี 2563 อย่างงดงาม รอชมกันเต็มๆ ได้ทางช่อง 7 HD จ้า